ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้เริ่มต้นกันด้วยปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับ ประชาชนในหลายรัฐของสหรัฐนะครับได้ตื่นตากับลูกบอลไฟยักษ์นะครับที่พุ่งตกสู่ชั้นบรรยากาศของโลกครับ สมาคมอุกกาบาตระบุนะครับว่าเป็นแสงจากอุกกาบาตที่ตกลงมาเข้าในชั้นบรรยากาศของโลก และคาดว่าอุกกาบาตลูกนี้โคจรจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ และไปสิ้นสุดที่ทะเลสาบมิชิแกนในรัฐวิสคอนซินขณะที่โลกออนไลน์ยังแห่แชร์คลิปจากกล้องวิดีโอที่ติดหน้ารถของตำรวจท้องถิ่นปรากฏลูกบอลไฟส่องแสงสว่างไสวสีเขียวทั่วท้องฟ้า ขณะที่นายเจฟ ฟลัสนักอุตุนิยมวิทยาจากสำนักพยากรณ์อากาศแห่งชาติในกรีนเบย์เปิดเผยนะครับว่าอุกกาบาตมาพร้อมกับโซนิกบูมทำให้บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ถึงกับสนั่นหวั่นไหวจากข้อมูลของเรดาร์เผยให้เห็นนะครับว่าอุกกาบาตพุ่งผ่านเหนือทะเลสาบมิชิแกนแต่ไม่ชัดเจนนะครับว่าดิ่งลงสู่พื้นน้ำหรือระเบิดกลางอากาศครับ กลับมาที่สภาพอากาศในประเทศไทยแม้ว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะถอยล่นกลับไปนะครับแต่ในพื้นที่บริเวณของประเทศไทยตอนบนยังเกิดความหนาวเย็นอยู่นะครับเช่นในพื้นที่ของบริเวณของทางภาคอีสานครับที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกในช่วงเช้าวันนี้หนาวจัดติดลบ2องศาเซลเซียสและทำให้เกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนิงด้วยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ในรอบปี 2560 แล้วนะครับในขณะที่ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาจะเห็นได้นะครับว่าในอุณหภูมิของปีที่แล้วนั้นจะหนาวจัดมากกว่าปีนี้ครับโดยเฉพาะสถิติที่เคยทำไว้ที่บ้านร่องกล้าติดลบ3องศาเซลเซียสเมื่อช่วงของ 23 มกราคม 2559 ในขณะที่ดอยอินทนนท์ติดลบถึง 4 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับภูเรือจังหวัดเลยนะครับลบ 4 องศาเซลเซียสส่วนในพื้นที่ดอยอ่างขางนั้นลบ 1 องศาเซลเซียสวันนี้ดอยอินทนนท์ยังคงเกิดน้ำค้างแข็งนะครับหรือว่าเหมยขาบเป็นวันที่ 2 ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แล้วที่ต้องจับตาในช่วงของระยะเวลาอันใกล้และอาจจะเป็นลมหนาวและลอกสุดท้ายนะครับเพราะมีการประเมินกันนะครับว่าในช่วงของวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 นะครับจะมีลมหนาวกำลังแรงละลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับและก็จะลงมาถึงบริเวณของทางภาคกลางของประเทศไทยนะครับจะทำให้อุณหภูมิในประเทศไทยนะครับมีโอกาสจะลดได้มาก 4-6 องศาเซลเซียสโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับถ้าดูอุณหภูมิที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนั้นจะใกล้เคียงกันนะครับในพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะลดมากกว่าแต่ด้วยความหนาวเย็นที่สะสมในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือครับจะทำให้ภาคเหนือหนาวเย็นอีก 3-5 องศาเซลเซียสและมีโอกาสที่จะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้านั้นอุณหภูมิจะเกิดความหนาวเย็นครับแต่ในระหว่างวันนั้นจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิจะร้อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าจะเกิดความเจ็บป่วยได้ง่ายนั่นเองนะครับ ในขณะที่กรุงเทพมหานครมีการประเมินกันนะครับว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้ครับจะเกิดความเย็นอยู่นะครับอุณหภูมิในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ต่ำสุดยังอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสนะครับส่วนในวันพฤหัสบดีครับก็จะสูงขึ้นมาเล็กน้อย 23 องศาเซลเซียสหลังจากวันพฤหัสบดีไปแล้วมีโอกาสที่อุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ 12 และ 23 องศาเซลเซียสครับมีการประเมินกันด้วยนะครับว่าในช่วงลมหนาว 10-15 กุมภาพันธ์นี้นะครับกรุงเทพมหานครมีโอกาสที่จะลุ้นต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียสครับปิดท้ายกันที่สภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุด 13 องศาเซลเซียสยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 3 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับต่ำสุด 13 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวครับ 8 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด 19 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้อากาศเย็นอยู่นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นมีฝนเล็กน้อยร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรและปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรครับ ทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ